อยากได้ M14 อะครับ ลุงอยากได้ M14 อะตอนเนี้ยลุงสองจิตสองใจอะครับว่า M14 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ ที่ลุงจะสุ่มนะครับ แล้วก็ตัวกินตัวนี้เนี่ย สองอันเนี่ยกับอันเมื่อกี้อันไหนมันดีกว่ากันครับ อันไหนมันดีกว่ากัน อันนี้มันลั่น2อ่ะแต่เมื่อกี้มัน damage 2อะครับ ในตู้ดีกว่าครับ ในตู้ดีกว่า ในตู้เนี่ยเหรอ พอมันจะได้อันนี้ด้วยนะมันจะได้อันนี้ด้วย มัน2ครับ แต่ skin ปืนมันมีอันนี้อันเดียวอ่ะมันแค่ damage 2กับแม่นยำ แต่ว่าอย่างอื่นมันไม่ค่อยดีเลยอะครับ มันไม่มีอะไรดีเลยอะ skin ดูดิแต่ละอย่างอะครับ มีแค่อันนี้อันเดียวที่มันดีลั่น2พี่ชายใช่ครับลั่น2เดี๋ยวลุงสุ่มลั่น2ดีกว่า
โอ้เอาลั่นสองดิลั่นสองดีกว่า
เอาลั่น2เหรอ
เออลั่นสองกูก็ใช้ลั่นสองอยู่เพื่อน
โอเคมาเดี๋ยวลุงขอจัด skin ลั่น2ดีกว่านะครับผมเนาะสุ่มเพียงแค่35เพชรครับต่อกล่องนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่านะหนูนะมันก็สุ่มได้ถาวรหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นอัตราการยิงนะ
เออ
ก็ที่ลุงอยากได้ก็คือ XM8 กับ M14 นะครับผมเนาะที่ลุงอยากได้นะครับผมมาจัดดีกว่านะครับแล้วหลานหนูนะทุกคน ไปเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่านะ อันดับแรกมันต้องสัก10กล่องก่อนแล้วกันนะ11กล่องเลยแล้วกันมา ไปเดี๋ยวลุงจัดเลย เปิด ไม่ได้อ่ะถาวรไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อันนี้10กล่องแล้วนะครับ10กล่องนะ หมดไป300อ่ะเดี๋ยวสุ่มรอบ2เลยดีกว่านะครับหนูๆนะ ไม่รู้ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับสุ่มทีละ11เพชรละกัน11เพชรละกันนะครับผมนะ11กล่องไม่ใช่11เพชรนะโอเคมา เปิดเลย โอ้ไม่ได้อะเดี๋ยวมา เอาสัก1กล่องก่อนแล้วกัน เปิด ไม่ได้2กล่องไป ไม่ได้อีก3กล่อง1 2 105 2กล่องไป ไม่มีถาวรเลยไปจัดเลย10กล่อง อีก10กล่อง10กล่องจัดไป มันได้ยากจังเลยอ่ะ มาอีก10กล่อง จัดไป โอ้โหต้องหมดสักกี่เพชรวะเนี่ยจัดเลย10กล่อง10กล่อง ไม่ออกอะครับ30เลย มา ลุงเหลือกี่ร้อยเพชรวะ ส่วนลด100จัดไปเปิด ถาวรไม่มี ถาวรไอ้นี่อันนี้ได้มาอันนึง อันนี้ได้มาอันนึง M14 โอ้พระเจ้าไม่ได้ ไม่มี เหลือ105เพชรจัดไป3กล่อง โอ้ ลุงได้ถาวรมาประมาณ ตัวนี้ถาวรนะครับตัวนี้ถาวร นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวนี้ถาวรนะครับตัวนี้ถาวรได้มา2กระบอกเหลือ105เพชรจัดไป3กล่อง โอ้ ก็ไม่เป็นไร มาม่าตัวนี้ซองมันก็ แพงอยู่นะ <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหลืองนี่ก็แพงอยู่นะ มาเดี๋ยวลุงจัดเลยแบบเดิมเลยนะ เนี่ยโอเคมาเดี๋ยวลุงจัดต่อเลยนะครับ10 20ลุงจัด20กล่องเลยนะทีเดียวมีส่วนลดปะ ส่วนลด100มาจัดเลยอีก20กล่องนะครับดูดิจะได้ไหม ไป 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 มันบ่ได้มันบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้2กล่องแล้วเปิดอีก10 2กล่องแล้วเปิดอีก10 2กล่องใช่ป่ะ2กล่องปุ๊บ ปุ๊บ เอา2กล่องก่อน2กล่องอีกทีนึงนะอีกกล่องนึงดีกว่ามา ไปแล้วเปิดอีก10ออกง่ายออกง่ายอ่ะอีก10ไป350เพชร ไป พระเจ้าบ่ได้ อีกกล่องนึงไปอีกกล่องนึงไป มาเดี๋ยวลุง700เพชรลุงจัดทีเดียวเลย ลุงจัดทีเดียวเลยลุงจัดทีเดียวเลยนะ700เพชรอ่ะมา700เพชรเลยนะ705เพชรเลยนะ ลุงจัดเลยลุงจัดเลย ลุงมีกี่เพชรวะ726เพชร มาลุงจัดทีเดียวเลย726เพชร ไม่พอ มา23กล่องรอบสุดท้ายนะครับแล้วหลานมาลุ้นกันมา ลุย ไป ไม่ได้ เฮ้ยได้แล้ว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 นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว XM8 จะไม่ได้ XM8 มา XM8 ไม่ได้ โอเคได้ สุดท้ายก็ได้มานะครับลุงได้เรียบร้อยแล้วแล้วหลานหนูลุงก็ สบายใจแล้วทั้งหมดก็หมดไปประมาณ เท่าไหร่วะ 4,000 รอบแรก 2,900 2,900 เพชรรอบ2ประมาณ 1,800 ป่ะ 1,800 ก็ประมาณ 4,000 อ่ะตีไป 4,000 เลยครับตีไป 4,000 เลยนะครับหนูๆนะ ประมาณนี้แหละครับมาม่ารอเราอยู่อะกลัวอะไร <laughs> อยากได้ใจต้องนิ่ง <laughs> ได้แล้วได้แล้วโอเคมา